พี่น้อง สรุปผลงานเฮามื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดเทิงดอกน้อยดอกใหญ่ครับพี่น้อง ได้หน่อไม้สองหน่อครับ
หน่อไม้ออกก่อน
ไปหาลูกไว้แล้วมันสิแตก เอาละครับ มีแต่ดอกขาวๆ แข็งๆ ครับพี่น้อง เห็ดปวกดอกหนึ่ง ดอกนี้มันได้มองหันเลยครับ เห็ดไข่ไงครับ จีบใหญ่เลย โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้หลายอยู่พี่น้อง ได้แกงเลยล่ะครับ แกงใหญ่ๆ เลยครับนี่ แกงใส่หน่อไม้พอดีตัวนั้นพี่น้อง สองหน่อครับ หน่อไม้ โอเค มันหมานเลยครับนี่ มันหมานเลยครับ สุดยอดครับพี่น้อง ขนาดฝนตกๆ เลยครับพี่น้องเนี่ย ฝนกำลังรินครับพี่น้อง โอเคครับผม กลับบ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้